กิโลละสามแสนยายเนี่ย ก็มันแพงเฮ้ยเจ้าสิไปหาอยู่ไส
หาโคกเลย
อุ้ยไปหาเห็ดก็มีแต่ไปหาอยู่ตลาดพู้นแหล้วเนี่ยมันสิได้กิน ไปหาอยู่โคกมันก
กินแล้วมันแพง
็ ถ้ามันได้ใครแล้วบ่ไปหาอยู่โคกก็ดี
โคกก็ได้สบายดี
สวัสดีท่านผู้ชม
มึงแน่เฮ็ดนี่
สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ๋าบ่มีได้เห็ดมาเนาะบ่มีไปหาเห็ดมาพี่น้องจ๋าคุณยายถึงบอกว่า
คอยมันบ่กินได้
อืมแล้วว่าบ่ต้องเอามากินดอกแล้วว่าคันมันแพงก็ดี อืม
เออ
บ่มีไปหาเห็ดน่ะบ่ได้ยากพุ่นเข้าตลาดในเมืองบ่อยากได้เห็ดหยังไปหาอยู่ป่ากว่าสิได้กิน สิไปหาอยู่ไสล่ะใครแน่แต่เห็ดปวกน่ะที่มันออกหลายได้กินเห็ดปวกคันมันออกหลายเฮาไปหามันก็ได้อยู่คันมันออกบ่หลายก็ไปหาก็บ่ได้ซ้ำคือเห็ดไข่ในบ้านเฮามันก็ออกอยู่เล็กๆน้อยๆหั่นล่ะแต่ว่าปีนี้บ่มีมันยังบ่ทันได้เก็บจักดอกเห็ดไข่ปกติพูดอยู่ทางนายายรวยพุ่นออกอยู่แต่บ่ฮู้มันออกหรือยังแต่เห็นชาววันแล้วเราได้เก็บอยู่ตรงพุ่นน่ะอันนี้ซื้อมาร้อยกว่าบาทพี่น้องเบิ่งแหน่
หา เออ
อืมคุณยายคุณยายนั่นแพงเงิน
ห่วย
คันแพงแล้วเราบ่กินแล้วว่าบ่ต้องซื้อมาแล้วว่าอันนี้เลือกเอาเด้จูมีใหญ่นี่ขีดละห้าสิบบาทเออถามว่าแพงบ่ก็แพงอยู่ถามว่าหาได้บ่ก็หาบ่ได้นอกจากซื้อขีดละห้าสิบบาทอันนี้สามขีด
แพง อืม
นะจ๊ะบ่ฮอดห้าสิบบาทดอกประมาณสี่สิบกว่าบาทเพราะว่าตอนนี้นะเงินมันขึ้นเนาะถ้าเป็นเงินกีบนะ สามหมื่นกีบหรือว่า สามสิบพันกีบขีดหนึ่งประมาณสี่สิบกว่าบาทนี่แหละเดี๋ยวนี้เงินลาวมันเผยอีกแล้ว
อืม
ขึ้นฮอตร้อยละเจ็ดสิบละยาย
เดี๋ยวนี้นะ
ยายแล้วว่าถ้ามันแพงนะบ่ต้องซื้อมาดอกแล้วว่ากูบ่กินแล้วเสียดายเงิน
กินคันเอามาให้ซื้อนะบ่ซื้อ
อืมแล้วบ่อยากให้ซื้อถ้ากินนะกิน
คันเอามาให้กิน มันแพง
อันนี้ก็เป็นเฮ็ดอานาแลนาอ่อนซื้อมาแสนหนึ่งเลยยายเนี่ย
เด้อแพงนะ
แสนหนึ่งหัดครึ่งโลมันบ่ฮอดโลดอกครึ่งโลมันเอิด
อึดหยัง
แต่ว่าเขาเจ้าก็เอาแต่ดอกจูมให้ดอกบานเลย
เขาก็ไปหาอยู่ไส
จักสิไปหาใช้ปีนี้บ่แม่นว่าเว้าพี่น้องเฮ็ดละโงกบ่มีก็ยังบ่ทันได้เก็บเนาะได้แค่บ่กี่ดอกเอง
มีแต่ซื้อแล้ว
ปีนี้มันบ่ค่อยออกบ่หรือจั่งใดเฮ็ดจะมาปีนี้ก็บ่เห็นในปีนี้ยังบ่ทันได้เก็บเนาะเห็นด้ามดอก
เขาไปหาอยู่มันมันเขาไปหาอยู่มัน
แต่อันนี้เขาเจ้าว่าเฮ็ดอ่าสมปีออกพี่น้องเฮ็ดรวมออก
เออ เขาไม่แดงไปหา
บ่มีก็เลยไปหาอยู่ตลาดมาให้คุณยายแกงคุณยายเรามักกินแกงเห็ดนี่ล่ะเห็ดละโงกปีนี้ก็ซื้อมาสองเทื่อแล้วกิโลละสองร้อยกว่าบาทเนาะจักสิไปหาอยู่ไสดีแต่เห็ดปวกเห็ดปวกนั้นไปหาได้ปีนี้เห็ดปวกออกหลายไปหายามใดก็ได้เป็นตาเสียดายช่วงนั้นน่ะฝนตก
ขบวนบุตุกนี่เนาะ
อืมแต่มันออกก็สี่ห้ามื้อพี่น้องเห็ดไข่เนี่ยเอาไปแกงบ่ได้เป็นตากินได้
บ่แซ่บเนาะ
มันบ่แซ่บ
จี้จี้
อืมมันบ่เหมาะกับการเอาไปแกงเห็ดไข่เนี่ยมันสิหอมพี่น้องหอมหอมเลยถ้าเอาไปจี้แฮ่งหอม
นอกจากป่นแล้วบ่ได้เป็นแซ่บเนาะ
มีแต่เขาไปจี้ป่นปิ้งป่นเนี่ยเอาไปย่างไฟแล้วเอามาป่นมันสิหอมเนาะยายถ้าเอาไปแกงมันบ่มีรสชาติเลยเขาขายก็ขายทั้งดินทั้งรากต้องมาตัดออกอีกเอายายบ่ได้เมือนอนบ้านบ่มื้อนี้
เออ เออ
เมื่อ
เอาแล้วเนี่ย
เพิ่นว่าเพิ่นสิเมือนอนบ้านตั้งแต่เมื่อวานเพิ่นว่ามื้อนี้วันพระเพิ่นลงมือสิเมือตักบาตรบ่มีเลยว่าบ่แม่นวันพระมื้อฮื้อพุ่นเพิ่นก็เลยบ่ได้เมือเมื่อวานเนี่ยมื้อนี้บ่มีก็เข้าในเมืองแล้วก็ซื้อของอ่าลงวัดแน่เนาะพอจะลงทำบุญทุกวันพระใหญ่เฮ็ดกับข้าวก็เลยซื้อเห็ดมาให้ยายแกงแต่มื้อนี้เพิ่นก็สิเมือนอนบ้านส่วนใหญ่แล้วสิเมือนอนบ้านเฉพาะช่วงก่อนวันพระพออาศัยตื่นมาแล้วเมื่อตักบาตรอยู่ในบ้านพระอยู่บ้านอยู่วัดเนาะและตอนเย็นเพิ่นก็ไปจำ
เออ เออเออตอนแรงกันลงจำศีลนอนอยู่วัด
จำวัด จำศีลเพราะว่าเพิ่นเข้าพรรษาทุกวันพระคือไปอยู่วัดเนาะไปนั่งบำเพ็ญภาวนาเข้าพรรษาขี้ดินนี่ก็เป็นขีดแล้ว
ขูดปันให้เลิกปวกก็รู้
กิโลละสามแสนพี่น้องนี่ เห็ดไข่กิโลละสามแสนคือกิโลละเกือบละห้าร้อยบาทพุ่นเด้
เออ
อืม กิโลหนึ่งนะอันนี้ซื้อมาสามขีด แต่ว่าเราเลือกเอาเนาะคันเราซื้อเป็นอันนั้น ที่เขาเฮ็ดเป็นถาดนะมันก็ถูกอยู่แต่มันรวมทั้งดอกบานดอก
เขาก็รวม
เน่าดอกหยังนี่หั่น บางที่นะ เฮ็ดมันบ่ได้ขายหลายมื้อมันก็เหี่ยว บีบเบิ่งมันก็เหี่ยว แต่ว่าอันนี้เราเลือกเอา แต่ส่วนใหญ่เห็ดไข่มันออกตามโพนเด้ ตามโพนเก่าๆ
โพนบามเป็นบา
อืม
อันนั้นจะออก
ปีที่แล้วบ่มีไปเก็บบ่อยอยู่ อยู่นายายรวย มันออก ถ้าหม้องใดมันออกมันก็ออกอยู่หั่นแหละ สองสามมื้อไปเก็บ สองสามมื้อไปเก็บ
แถวอัน คันพายเขาอัน
โอ้ยอันดอกยายอันนี้เพิ่นหยิบให้เองมึงนะ
นายนะ
จนมันเหี่ยว มันบ่พอสามขีดเพิ่นเลยหยิบให้เอง หยิบผัดหยิบนุดลูกเน่าให้ อันดอกเน่าให้ เนี่ยมันจะมันสิเน่าล่ะ กลไกของแม่ค้าพี่น้องจ๋า เพราะว่าเขาขายของเนาะ ถ้าอันไหนที่มันเน่าหรืออันมันเป็นของเก่าเขาเจ้าก็ต้องพยายามเอาออกก่อน ขายออกก่อนเนาะ เขาสิเอาของเก่า เอ่อ ของใหม่ไว้ สมมุติว่าอันนี้ของเก่าเมื่อวานนี่ มื้อนี้เขาต้องเอาตัวนี้น่ะขายออก ให้มันเบิด สั้นก็สิขาดทุน แต่ว่าคนซื้อก็ต้องเลือกซื้อให้ดี แต่อยู่ตลาดเขาก็ไปรับซื้อมาอีกที่หนึ่งเนาะ คือเห็ดนี่ เห็ดปวกเขาไปรับซื้อมากิโลละร้อยกว่าบาท ร้อยห้าสิบบาท เขาเอามาขายกิโลละสองร้อย สองร้อยกว่า อันนี้ล่างนี่สิเอาไปจี้ป่น ตำแจ่วเห็ดไข่พี่น้อง มันสิหอมเด้ หอม หอมแบบเป็นเอกลักษณ์ ในตระกูลเห็ดนี่ก็สิมีเห็ดไข่แหละที่หอมกว่าหมู่เนาะ แต่ว่าเอาไปแกงบ่เป็นตากิน อันนี้เป็นเห็ดหน้าแลหน้าอ่อน แต่ว่ามันแกงแซ่บเด้พี่น้อง คล้ายๆคือเห็ดกอ เห็ดกอน่ะแซ่บเนาะยาย
อืม
มันคล้ายๆคือเห็ดไข่เนาะ
แกะเห็ดกอ
มันดอกหนาๆแข็งๆแกงแล้วมันกรุบๆ แกงแซ่บ
แกะกว่าเห็ดแนวอื่น
แต่ว่าปีนี้คือบ่ค่อยเห็นมีไผได้เห็ดกอ
เนาะ แต่เก่านะเขามาขาย
แต่เก่าคือออกหลาย ฝนมันตกดีบ่
เก่านะมันก็
แต่ว่าเห็ดอันนี้มันก็ดอกอยากบางอยู่ เห็ดกอมันหนาๆแข็งๆเนาะ
เออ
แกงแซ่บ
คำหนึ่งบ่ได้เปื่อยบ่ได้เฒ่าเลย ไปหาได้ตะกี้
อืม แต่ว่าดอกบานมันก็สิราคาถูกอยู่เนี่ย
โมง ห้าหกโมงตะกี้ มันผัดลายเลย คนบ่พอมันได้
เห็ดกอมันเป็นเห็ดอ่ามันอยู่ตามห้วย
เป็น ใบย่างค่ะออกน้ำใบย่าง
เห็ดอันนี้มันอยู่ตามโคกอย่าว่าหลายพี่น้องป่าหาเห็ดซุมื้อนี่กา
แปลนไปเลย
ไผใหม่จนเบิดโพดโพเขาจูดป่า
รีบเลย
บ่มีหม้องหาเห็ดซุมื้อนี่เมื่อก่อนสมัยแต่กี้
ตะกี้มันหลายไปหายังก็ได้
สองสามปีขึ้นหลังแถวนี้ก็บ่ได้อึดเห็ดนะไปหาเก็บเนาะสมัยแต่กี้แต่สมัยอัน
เห็ดผึ่งเนาะยังบ่เห็นเห็ดผึ่งนะเห็ดผึ่งขาวนะ
อ่าซิมอนเขาใส่ยังน้อยน้องเหมยยังน้อยพากันไปเก็บเห็ดม่วน
ดอกขาวๆนะเห็ดผึ่ง
เห็ดละโงกก็ไปหาเอาซุมื้อนี่บ่ได้มี
ตัวนี้นะเป็นขาวมันด่าง
หาอัน ครึ่งโลก็ยังบ่ได้
เห็ดด่างงัวอะไรนี่
เห็ดมันก็เริ่มหายากแล้วหนึ่งเขาจูดป่าสอง
เขาเฮ็ดชวนมันชวนสวน
เขาเบิกที่สวนมัน
มันก็เบิดไปทุก
ดีแต่มีเห็ดปวกออกให้กินปีนี้ยอมรับว่าออกหลายแต่ว่าหั้นก็ออกรอบสองพี่น้องเห็ดปวกเดี๋ยวรอบสามรอบรอบสามก็พุ่นแหละเห็ดปวกหน่อย
อ่าเขาเก็บในนี่ได้เขาเห็นดอกเดียวในข้างเตียงบักเลินเอาเห็ดว่าเห็ดตาบคือบ่หอมมาช่องเข้าไปใต้ตารางเตียงพะสลอนเอ้าเห็ดหยังอันนี้อยู่ว่ามึงได้เห็ดนี่แล้วเพราะว่าเห็ดปวกพาน
เห็ดปวกพามันสิออกดอกสีแดงๆเนาะ
เออมันแดงดิจนมันนั่น
มันออกอยู่ใต้กุกย่อข้างบ้านนี่
เป็นเหือบเฮ้ย
มันอยู่ใต้เตียงพี่น้อง
พอแล้วอันเจซีมาโอ้ยยาย
ดีแต่มันบ่เน่า
มาเก็บเห็ดอยู่ในในเฮือนเจ้าของเอ้าว่าว่าเห็ดตาบบัดเบิ่งไปเบิ่งมาพันลายดอกพ่นก็มีพ่นเอาดินโพน
บ่ไก่บ่ซะแล้วมันมันเออ
เออมันอยู่ใต้เป็นนะ
ปกติอยู่ในห่มมันสตันนั่นแต่ว่าไก่มันสะบ่อยมันแปดแล้วมันบ่ออก
มันบ่ออกแล้วมันย้ายมาอีก
อืม คันมันหกนะมันออก
แล้วมาออกในนี้ว่าเห็ดตาบบ่ได้ว่าโอ้ยบ่แม่นว่ะเป็นหมู่มันไปเบิ่งคักโอ้เห็ดบวกพานนั่น
คุณยายส่วนใหญ่แล้วมักกินอาหารบ้านๆพี่น้องพวกเห็ดพวกนั่นนี่นะพวกลวกผักแจ่วปลาแดกป่นปลาป่นกบป่นเขียดแกงเขียดหมกกระป๋อมอึ่งนกหนูไปจั่งซั้นแล้วกินอาหารแนวนั้นเนาะคือพวกกุ้งปลาหมึกแล้วบ่กินพวกหมูพวกเนื้อพวกนี้แล้วบ่กินพวก
อืม ส่วนหลายไปแดกนั่นแหละ ปลาก็ยังบ่อยากสั่น
เป็ดก็บ่กิน ปลาก็ถ้าปลาธรรมชาติเรากินอยู่ถ้าปลาพวกปลานิลปลาหยังก็บ่กินอีก
ไก่
จังว่าบ่มีก็คันเห็นเห็ดก็ซื้อมาให้เลาแกงอยู่ นี่นะ
อืม
ทั้งน้ำทั้งตอนได้อยู่ถ้วยหนึ่ง เออในถุงคือหลายอยู่เพราะมาเทพเอแยะอยู่ ดอกบานมันเขาก็เสื่องไว้ข้างล่าง
อืม
เอาดอกจูมไว้ข้างบน เออให้มันงามๆเวลาคนส่องก็เออไปแต่ซื้อ
อืม
มีแต่ดอกจูมเทออกมาผัดทั้งดอกเน่าดอกเปื่อยเบิ่งแน่นี่ <laughs> ทั้งดอกป่านดอกบานก็เสื่องไว้ข้างล่างพุ่นน่ะ
ผู้ขายก็รู้จักความเถอะเนาะ
โอ้ยไผสิสลาดทั้งหัวแม่ค้า เออ เนาะ การค้าขาย ถ้าบ่ทันแม่ค้าก็ถูกโกงถูกหลอก จักสิไปหาในไสเขาเจ้าว่าเห็ดออกอยู่
อืม
แสงขอได้เห็ด มื้ออื่นไปหาแม่อยู่ทำพระ นี่เห็ดนั่น เห็ดชะมะปี
เพิ่นคือออกมาแต่เวน
อันนี้คันออกก็อยู่ในพุนละป่าถ้ำพระหมองที่อำมาลาไปวัดพุ่น
เออและหัวแดง
ห้วยแดงกับไผ่ไหมเบิด
แม่นบ่ได้
นั่นเลยพี่น้อง อันนี้เพิ่นสิแกงเนาะ
แดง
แกงใส่ยอดติ้วใส่ผักอีตู หอมๆแซ่บๆ ส้มจักหน่อย สดน้ำร้อนๆ แต่ส่วนเห็ดนี่บ่มีบ่ค่อยปานใดเด้ บ่ว่าสิเห็ดปวกเห็ดละโงก กินก็พอปานนั้น กินเทื่อหนึ่งก็แล้วเนาะ บ่ค่อยอยาก อันนี้ก็สิเป็นจี้ป่น มาดูใกล้ๆนี่ อันนี้ล่างเลยท่านผู้ชม นี่ ล่าง ดอกน้อยมันเนี่ย ดอกน้อยมันน่ะแกงแซ่บซ้ำนี่นะ มันสิออกแข็งๆเนี่ยนี่ กรอบๆเนาะ
นี่แหละไปหาเห็ดก่อเนาะตะกี้ดอกซำในแกงแท้
มันยังเป็นสีขาวอยู่ครับ มันใหญ่มากก็เป็นออกสีม่วงๆสีชมพู นี่ อันนี้ก็สิจี้ป่นพี่น้อง ล่างจี้ป่น เห็ดไข่ ตำป่นก็อิ่มอยู่ดอก สองสามคนเนี่ย มันแพงเนาะ ซื้อมาซ้ำนี่ล่ะ พอหายอยาก เมนูเห็ดวันนี้ อืม อ่ะกินข้าวแลงแล้วยายก็สิเมื่อนอนบ้าน พู้นแหละหลังวัน วันพระพู้นเพิ่นจั่งสิได้มาหลังมื้อสองมื้อ นั่นแหละพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิไปหาเก็บผักติ้วผักอีตูก่อน มาให้ยายแกง แกงเห็ดกินแล้วเพิ่นก็สิได้เมื่อนอนบ้าน เนาะผู้ใดสิมาส่ง
แข้งมันบ่มาไว้ดอก แข้งออกมา
กินกินข้าวแล้วก่อนจากเมื่อ
กินพอแล้ว
แกงเห็ดป่นเห็ดไข่
เออ
มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม
สบายด
สีบายดี เห็ดก็บ่ได้ไปหาใช้เราไปหาอยู่ในตลาด ได้กินแน่นอน ไม่ต้องไปหาไก่